สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูบูธเปิดปิดเป็นงานเหล็กดัดค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นอาคารห้องชุดเอื้ออาทร อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่ซอยวัดกู้นี่เองค่ะ ลูกค้าต้องการติดตั้งเหล็กดัด และลูกค้าได้เปลี่ยนมือบิดกุญแจมือหมุนของประตูด้านในที่เป็นประตูไม้ ดังนั้นประตูบานนี้เป็นประตูเหล็กเปิดปิด แต่จะพิเศษกว่าห้องอื่นๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องที่เราสามารถเลื่อนแล้วล้วงมือได้ กุญแจบิดตัวนี้เป็นแบบสับมือแล้วมีกุญแจเปิดตรงนี้ ความยาวของด้าม สิบสาม เซน ดังนั้นเราจะต้องทำช่องตรงนี้ ยี่สิบเก้า เซน ความสูง สามสิบ เซนนะคะ จะเลื่อนไปแบบนี้นะคะ เนี่ยเปิดผลักไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราบิดได้สะดวกนะคะ ผลักไปแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ล็อกก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นเลื่อนชักไปแบบนี้ มีหูช้างด้านนอกนะคะ มีกรแบบนี้นอกในนะคะ เป็นงานเหล็กดัดอบขาว มุ้งลวด ฝัง ถอด ล้าง ทำความสะอาดได้ ประตูเปิดไปด้านใน ผลักเข้าในไปแบบนี้นะคะ เปิดไปได้แต่ลูกค้าต้องเปิดทีละบานนะคะ จะพับไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานเหล็กดัดนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่าง ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูบูธเหล็กดัดเปิดปิดอาคารห้องชุดเอื้ออาทรไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ